ผู้รับเหมาโครงการก่อสร้างคอนโดค่ะทำเศษปูนตกบนถนนจักรยานยนต์เนี่ยชนเจ็บหนัก เนื่องจากมีสมาชิกจากกลุ่ม Facebook ได้โพสต์ร้องเรียนไว้ว่าสามีแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลและกำลังจะต้องผ่าตัดเนื่องจากมีก้อนอิฐปูนค่ะที่ใช้ในการก่อสร้างของโครงการคอนโดแห่งหนึ่งบนถนนเพชรเกษมนะคะหล่นบนถนนทำให้เสียหลักล้มตัวลอยและไหปลาร้าเนี่ยหักค่ะรวมถึงกระดูกซี่โครงนะคะหักสองซี่พักฟื้นอีก สามถึงสี่ เดือนภรรยาผู้บาดเจ็บนะคะได้มีการติดต่อกับทางโครงการคอนโดบอกว่าจะรับผิดชอบแต่กลับเงียบหายไปล่าสุดโครงการติดต่อกลับมานะคะแจ้งว่าไม่ใช่ความผิดของตนแต่เป็นส่วนของรถขยะที่ทำหล่นไว้ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุหนึ่งชั่วโมงและให้เงินเยียวยา สองหมื่น บาทค่ะผู้สื่อข่าวนะคะจึงติดต่อไปยังผู้บาดเจ็บค่ะและสอบถามข้อมูลกับนายธีรพลตรีเจริญสุขอายุ สี่สิบเจ็ด ปีได้กล่าวว่าตนเองเนี่ยได้ขับรถจักรยานยนต์นะคะกลับจากการกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลมิตรประชานะคะมุ่งหน้ากลับไปที่บ้านพักย่านบางแคพอขับมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยพบว่ามีหินหล่นอยู่กลางถนนโดยก่อนหน้านี้เนี่ยมีรถเก๋งเนี่ยคล่อมก้อนหินก้อนนี้ไปขับผ่านไปค่ะในจังหวะนั้นเนี่ยตนเนี่ยต่อท้ายจึงหลบไม่ทันและทับก้อนหินทำให้รถเนี่ยล้มและได้รับบาดเจ็บค่ะในจังหวะนั้นนะคะมีไรเดอร์ที่ขับผ่านมาได้ช่วยเหลือก่อนจะมีอาสาสมัครมาช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลมิตรประชาตนเองเนี่ยไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมายเพียงแค่ให้มาดูในเรื่องค่ารักษาพยาบาลและรับผิดชอบในจุดนี้เพราะในส่วนผู้รับเหมาโครงการนะคะก็มีส่วนในความผิดนี้นะคะและเป็นสิ่งของตกหล่นจากโครงการก่อสร้างของคอนโดตนก็เป็นหัวหน้าครอบครัวและต้องทำงานเลี้ยงครอบครัวเพียงคนเดียวต้องหยุดงานถึง สี่ถึงห้า เดือนค่ะด้านนางสาวรัตนาเชี่ยวชาญกุลนะคะอายุ สี่สิบห้า ปีเนี่ยภรรยาผู้บาดเจ็บกล่าวว่าอาการของสามีที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยมีอาการไหปลาร้าหักค่ะกระดูกซี่โครงหักอีกสองซี่โดยหลังจากที่นำแฟนเข้ารักษาเรียบร้อยแล้วนะคะตนก็ได้ติดต่อไปยังโครงการเพื่อให้รับทราบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากโครงการโดยอยากจะให้โครงการเนี่ยออกมารับผิดชอบนะคะในส่วนที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ในช่วงแรกเนี่ยโครงการก็มีการยอมรับผิดชอบในส่วนที่เกิดขึ้นในช่วงแรกนะคะโครงการเนี่ยยอมรับว่าหินนั้นเนี่ยเป็นของโครงการจริงนะคะและจะรับผิดชอบแต่ภายหลังเนี่ยเมื่อค่ารักษาพยาบาลสูงขึ้นทางโครงการนะคะก็เริ่มปัดความรับผิดชอบซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยได้ไปแจ้งความไว้ที่สน.ภาษีเจริญและอยากจะฝากถึงเจ้าของโครงการด้วยให้คอยสอดส่องดูแลวัสดุที่เกิดจากการก่อสร้างนะคะแล้วทำตกหล่นบนท้องถนนทำให้ประชาชนคนอื่นเนี่ยได้รับความเดือดร้อนควรดูแลอย่างใกล้ชิดในส่วนความรับผิดชอบตนก็อยากให้เจ้าของโครงการเนี่ยและโครงการมาร่วมรับผิดชอบในส่วนตรงนี้ซึ่งไม่ได้เกิดจากความผิดของตนเองโดยตรงและอีกอย่างเนี่ยไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้กับบุคคลอื่นที่ใช้รถบนถนนอีกด้วยค่ะ